สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบอมเบย์ฟาร์ม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการเลี้ยงหนู เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงสัตว์ฟันแทะต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับเป็น ที่ให้น้ำหนูกึ่งอัตโนมัตินะครับขนาด4หุนหรือ 1/2 ราคาชุดละ30 บาทพร้อมติดตั้ง ขนาด6หุนหรือ 3/4 ราคา32 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นที่ให้น้ำหนูกึ่งอัตโนมัติก๊อกน้ำสแตนเลสนะครับเป็นก๊อกน้ำหมูสแตนเลสไม่เข้าสนิมขนาด 1/2 หรือว่า4หุนนะครับ ราคาชุดละ45 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็น อุปกรณ์ให้น้ำหนูอัตโนมัติ ทองเหลืองปากตัดนะครับชุดละ10 บาทอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นที่ให้น้ำหนูอัตโนมัติทองเหลืองปากเฉียง ชุดละ10 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นที่ให้น้ำหนูอัตโนมัติอลูมิเนียมเคลือบสแตนเลส ชุดละ10 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นทองเหลืองปากตัดลวดกันกัดเบอร์18ชุดละ12 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ทองเหลืองปากเฉียงลวดกันกัดเบอร์18ชุดละ12 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับอลูมิเนียมเคลือบสแตนเลสลวดกันกัดเบอร์18ชุดละ12 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ทองเหลืองปากตัดลวดกันกัดเบอร์14เส้นใหญ่สามารถทนแรงกัดของหนูได้ ชุดละ15 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ทองเหลืองปากเฉียงลวดกันกัดเบอร์14เส้นใหญ่สามารถทนแรงกัดของหนูได้ชุดละ15 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับอลูมิเนียมเคลือบสแตนเลสลวดกันกัดเบอร์14เส้นใหญ่สามารถทนแรงกัดของหนูได้ ชุดละ15 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับทองเหลืองปากตัดปอกกันกัดเหล็ก รุ่นธรรมดา ชุดละ20 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับทองเหลืองปากเฉียง ปอกกันกัดเหล็ก ชุดละ20 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับทองเหลืองปากตัด ปอกกันกัดเหล็กยึดบ่อ ชุดละ25 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับทองเหลืองปากเฉียงปอกกันกัดเหล็กยึดบ่อ ชุดละ25 บาทพร้อมติดตั้ง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเป็นชุดซ่อมก๊อกน้ำกระต่าย1ชุดประกอบไปด้วย ลูกยางและสปริงสามารถซ่อมก๊อกน้ำทองเหลืองปากตัดทองเหลืองปากเฉียงและอลูมิเนียมเคลือบสแตนเลสได้ครับ ชุดละ3 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ สายยาง 8 มิลหรือ5/16 ม้วนละ 10 เมตร สามารถติดตั้งได้กับก๊อกน้ำทองเหลืองปากตัด ทองเหลืองปากเฉียง และอลูมิเนียมเคลือบสแตนเลส ม้วนละ 80 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก๊อกน้ำหมูหนูกินได้สแตนเลสไม่เข้าสนิมขนาด1/2 หรือ 4 หุน ราคาชุดละ 30 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก๊อกน้ำหมูหนูกินได้สแตนเลสไม่เข้าสนิมขนาด1/2 หรือ 4 หุน หมุนเข้ากับเกลียวในขนาด 4 หุน ราคาชุดละ 35 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ คีมคีบหางหนูยาว 50 เซน น้ำหนัก 450 กรัม ผลิตจากคีมมัดลวดยี่ห้อ LM มี 3 สี สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน ชิ้นละ 150 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ คีมคีบหางหนูยาว 50 เซน ผลิตจากคีมมัดลวดยี่ห้อ PSV อย่างดี มีสีแดง สีเหลือง แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดี ชิ้นละ 170 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นคีมจับหางหนู หรือว่าปากกาจับหางหนู ผลิตจากสแตนเลส 100% ยาว 60 เซน น้ำหนัก 400 กรัม 1 ชิ้นราคา 360 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นถุงมือจับหนูยาว 33 เซนติเมตร หรือ 13 นิ้ว น้ำหนัก 350 กรัม ราคาคู่ละ 150 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นถุงมือจับหนูหนังวัว 2 ชั้น ยาว 18 นิ้ว หรือประมาณ 46 เซนติเมตร ยาวถึงข้อศอก ยี่ห้อยามาด้า คู่ละ 260 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นขี้ผึ้งถอนขนหนู กิโลกรัมละ 80 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ แป้งกำจัดเห็บหมัดไล่ต่างๆ สามารถไล่มดแมลงได้ ไม่เป็นอันตรายใดๆต่อหนู 3 ขวด 100 บาท ต่อไปนะครับ วิตามินไบโอ B12 4 ซอง 100 บาท วิธีการใช้ผสมน้ำและอาหาร อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ วิตามินไบโอ B12 แบบขวด 113 กรัม สามารถผสมในน้ำดื่มและอาหาร สรรพคุณดังแสดงในวิดีโอ กระปุกละ 150 บาท ทีมิกวิตามินรวม 2 ซอง 100 บาท วิตามินรวมทีมิก 1 ซองบรรจุ 500 กรัมสำหรับสรรพคุณเร่งการเจริญเติบโตบำรุงการเจริญพันธุ์เสริมสร้างรังไข่เพิ่มประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ใช้ผสมกับน้ำดื่มและอาหาร 1 ซอง 150 บาท อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับแบบหล่อวงบ่อซีเมนต์สูง 40 กว้าง 80 เซนติเมตรคุณผู้ชมสนใจอยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงหนู สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 092-285-2141 ID Line BOMBAY 8322 Facebook Fanpage พิมพ์ค้นหาอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงบอมเบย์ฟาร์มเป็นภาษาไทยนะครับบอมเบย์ฟาร์มก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบอมเบย์ฟาร์มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหากมีอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์มีโปรโมชั่นดีๆบอมเบย์ฟาร์มก็จะนำมาลงในช่องทาง YouTube ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ